ญหานะครับ เครื่องยนต์ เคกสั่นนะ เข้าไปตรวจเช็คที่ศูนย์ศูนย์บอกว่าสูบที่สองหัวฉีดเสียนะครับ แต่เรามาดูนะวัดค่าคอยนะโดยใช้เครื่อง test คอยของเรานะครับ จับเข้าไปที่สูบหนึ่งนะเห็นไหมครับชัดเจนนะสูบที่หนึ่งนะตรงเนี้ยนะ ทีนี้มาดูนะเดี๋ยวเรากดให้ดูนะครับคอยมีปัญหานะครับ เห็นไหมตัวกระพริบปั๊บปั๊บ ตรงนี้นะ กด test ให้ใหม่ อ้าวคอยช็อตนะครับเรียบร้อยนะครับ คันนี้ คอยเสียก็ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนทีละหัวก็ได้ทีละต้นก็ได้นะครับ แต่ประเด็นคือต้องเช็คให้ครบทั้งสี่หัวนะครับผมเดี๋ยวเราจัดการให้นะสำหรับ สองจุดศูนย์ คันนี้ นะคันนี้ เมื่อวานนะฮะ เปลี่ยนหัวฉีด หนึ่งหัว สูบที่หนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ ก็ ก่อนออกไปวิ่งทดสอบนะครับ เราจะทำการ ลบโค้ดก่อนนะครับ แบตหมด นะ งานเข้า <laughs> ทีนี้ไปต่อนะหลังจากที่เราชาร์จแบตคอมเต็มแล้วนะครับ หรือยังไม่เต็ม <laughs> เสียบปลั๊กเฉยๆนะ ในคันนี้มีเพิ่มเติมคือ คันนี้เขาให้ อัปเดตนะครับ ตรงนี้นะ พี ซี เอ็ม นะครับ โมดูลควบคุม ส่งกำลังนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูโค้ดก่อนนะครับ ส่วนการอัปเดตนั้นก็ต้องแจ้ง เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไปดูโค้ดที่ตกค้างนะฮะคันนี้วิ่งไปไฟประแจเด้งนะครับ อย่างที่เห็นในภาพคลิปเบื้องต้นนะฮะคันนี้คอย หัวฉีดสูบที่หนึ่งช็อตนะครับ คันนี้เราดูแล้วไม่มีโค้ดตกค้างเกี่ยวกับไฟประแจที่เด้งโชว์ขึ้นมานะฮะที่ที่หัวฉีดเสียนะครับแต่เป็นโค้ดอย่างอื่นคือมอเตอร์ทิศทางลมประตูลมนะครับ มอเตอร์ ทิศทางลม เดี๋ยวคันนี้ผมจะออกไปวิ่งทดสอบก่อนนะครับ ต้องวิ่งยาวๆจนความร้อนขึ้น ถึงจะโชว์ ถ้าไม่โชว์ก็ส่งงานเลยครับ หัวฉีดสูบที่หนึ่งมีปัญหา อ่า Ranger นะครับคันนี้ คือว่า สอบถาม เอฟ ซี นะเขาบอกว่า เวลาเร่ง ไฟไม่เด้งไม่โชว์นะครับ แต่เวลาที่เขาโชว์นะก็คือหนึ่งมันจะติดไฟแดงนะหรือว่ามีการชะลอความเร็วนะครับ หรือว่าวิ่งเบาๆลอยๆนะฮะ คือไม่ได้ใช้อัตราเร่งนะหรือว่าความเร็วสูงนะครับ คือแบบชะลอ เบาๆไปนะเหมือน ติดไฟแดงนะแล้วก็ความร้อนก็ถามก็ขึ้นสูงไหมไม่ขึ้นนะก็คือปกติของมันนะ แต่เราก็ถามไปหมดแหละเพื่อเราจะหาจุดเสียของรถนะฮะ แต่หลักๆนะครับ ก็ ต้องออกมาวิ่งทดสอบก่อนนะครับก่อนส่งรถนะคันนี้นะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ กรองโซล่าแล้วก็ เปลี่ยนหัวฉีดหนึ่งต้นนะครับที่มันเสียนะ <laughs> คือสูบที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็ลองดูนะว่าเปลี่ยนทีละต้นแบบเนี้ยจะจบไหมนะครับ ถ้ามันจบก็ส่งงานได้นะบางคัน เปลี่ยนไปหนึ่งต้นกระโดดไปอีกต้นนะคือค่าหัวฉีดมันไม่ได้นะครับ ส่วนคันนี้อีกสามหัวที่เหลือนะหัวฉีดก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะฮะ คือจริงๆคันนี้ผมวิ่งทดสอบแล้วนะคือวิ่งอัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะออกนอก เมืองนะก็ ไฟไม่มีเด้งมีโชว์นะครับ ทดสอบไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ตอนนี้ก็เนี่ย เอารถมา ติดไฟแดงนะครับเพื่อจะดูว่า อาการนะของของรถนะไฟประแจเด้งมันจะมีอีกไหมนะฮะ ชะลอชะลอไปนะขับเลื่อนๆไป ไฟลูกประแจมันจะเด้งตึ้งขึ้นมานะแล้วก็ดับลงไปเองนะฮะ แต่เราเช็คโค้ดก็ไม่มีโค้ดนะคันนี้ก่อนก่อนที่ออกจะออกออกมาวิ่งนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดปกติจะนำมาบอกกล่าวนะครับขอ ทดสอบก่อนนะช่วงนี้เอารถมาติดไฟแดงเลย <laughs> อยากติดรถ รถยางติด ฝนก็จะตกนะครับ <laughs> มาเต็ม <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนด้วยครับฝนตกทุกวันนะฮะ สำหรับ เอฟ ซี นะขับขี่ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับฝนตกถนนจะลื่นนะครับ ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับความเร็วไม่ต้องเยอะนะฮะ ก็สำหรับคันนี้นะฮะที่เขาฟ้องขึ้นมาว่าให้เราอัปเดต เอ่อ พี ซี เอ็ม นะฮะอันนี้ก็ เดี๋ยวผมผมวิ่งทดสอบก่อนนะครับกับปัญหานี้นะถ้ามัน จบนะครับ ไม่เกิดปัญหาอะไรนะก็จะ โทรแจ้ง เอฟ ซี ว่ารถเขาแจ้งเตือนขึ้นมาว่าให้เรา ทำการอัปเดต พี ซี เอ็ม นะครับหรือว่ากล่องเครื่องนะครับ เอ่อถ้าแจ้งอัปเดตมาเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ เวอร์ชั่นใหม่นะที่เราอัปเดตเข้าไปในในรถนะครับ ก่อน ก่อนจะอัปเดตนี่มันเราก็ต้องวิ่งทดสอบให้รถมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ประมาณอย่างนั้นเลยนะ ก็ ข้อ ควรระวังนะ <laughs> ในการอัปเดตนะบางท่าน อาจจะไม่เข้าใจอย่างเช่น การอัปเดตมาบางครั้งรถอาจจะ อาจจะวิ่ง ได้ไม่ดีเหมือนเดิมก็เป็นได้นะฮะ วิ่งได้ไม่ดีเหมือนเดิมก็เป็นได้นะครับแต่ว่ามันแจ้งให้เรามาอัปเดตเราก็ต้อง อัปเดตนะฮะเดี๋ยวบางคันอาจจะมีการแบบทำให้รถแบบวิ่งแดงแบบพูดพูดพูดมาเลยนะแต่พออัปเดตขึ้น ไปนะบางทีอาจจะวิ่ง drop ลงนะครับก็เป็นได้นะครับ เพื่ออะไรนะเขา save นะ save ในตัวรถนะครับไม่ให้มัน พังง่ายนะฮะ ถ้ามีการอัปเดตข้อมูลนะฮะก็จะดีจะมีผลดี กับรถนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ บอกกล่าวเล่าเรื่องนะสำหรับท่านที่จะนำรถเข้ามาทำการ อัปเดตนะหรือว่า จะเข้ามาใช้บริการนะก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ เพราะว่าการอัปเดตก็ต้องใช้ ระยะเวลาในการอัปเดต หนึ่งก็ต้องวิ่ง วิ่งอัปเดตด้วยนะครับ นี่แหละสำคัญนะ ต้องมีพื้นที่ให้เขาด้วยนะ ก็ พูดง่ายว่าโทรมาสอบถามก่อนถ้าว่างก็จะนัดเข้ามา ทำการอัปเดตได้เลยนะครับ ก็คันนี้ผมวิ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นจะเจอว่า มีไฟประจงประแจมันเด้งขึ้นนะขับทั้งความเร็วนะฮะแล้วก็ ขับชะลอนะครับ รถติดติดนะอย่างติดเลยนะครับ <laughs> ช่วงเย็นๆนะ ก็วันนี้ คลิปนี้นะฮะ งานซ่อม Ford นะครับเราสามารถ ซ่อมจบนะได้นะครับ อย่างคันนี้ เอฟ ซี เรานะบอกตรงเลย ขับออกจากศูนย์บริการมานะครับเพราะว่า มันมี เพื่อนช่างนะอีกเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ทำเกี่ยวกับติดตั้ง โอ บี ดี ทู อะไรพวกเนี้ยนะเขาแจ้งว่า รถรุ่นเนี้ย สองจุดศูนย์ เนี่ยหมายว่าพวก Next Gen อะไรพวกเนี้ย ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ ข้างนอกไม่สามารถทำได้นะแต่แต่จริงๆมีนะครับผม มีมีที่ให้ ให้ทำนะให้ซ่อมนะอย่างร้านเรานะหรือว่าร้านพวกอาจารย์ช่างทั่วไปก็สามารถทำได้แต่ว่าเราต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะก่อนที่เราจะนำรถเข้า ทำการซ่อมหรือแก้ไขนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่ที่สุดนะคือกระดิ่งครับกระดิ่ง กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ มือต้องจับพวงมาลัยด้วย <laughs>